ป่านนี้แล้วยังจำทางกลับบ้านได้อีกเหรอเนี่ย
ดื่มตอนดีกว่าเว้ย
นี่คุณคือซ้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมสภาพถึงได้โทรมได้ขนาดนี้อ่ะนี่ฉันนึกว่าฉันมาผิดบ้านซะอีก
ขอบคุณนะคะที่มาส่งอ่ะเดี๋ยวฉันดูแลต่อเองค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะห้องพี่บอสเนี่ยเขาอยู่ชั้นบนใช่ไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะอาสาไปส่งเขาเองให้ถึงเตียงเลย
แต่ว่า พี่บอสทางนี้ทางนี้นิ้ว อย่านะ ฉันต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่งอ่ะหมดหน้าที่ของคุณแล้วค่ะกลับบ้านดีๆนะคะ
โห มีชมพู่ด้วยเหรอเนี่ย
พี่บอส หนูขอถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดมีผู้หญิงที่ดีกว่าหนูเข้ามาจีบพี่อ่ะพี่จะทำยังไงเหรอ
ในที่สุดตั๊กก็ถามคำถามนี้จนได้
พี่บอสหนูเอากับข้าวมาส่งค่ะ
พอดีว่าพี่บอสเขาออกไปซื้อกาแฟให้ฉันอยู่อะ ว่าแต่คุณคือ
ที่รัก หนูมาได้ไงอ่ะ
ก็ วันนี้พี่บอกว่าพี่จะทำโอนี่หนูกลัวว่าพี่หิวอ่ะก็เลยทำกับข้าวมาให้
ที่แท้ก็แฟนพี่บอสนี่เองอะถ้าพี่ไม่ทักเนี่ยหนูนึกว่าแม่บ้านของบริษัทนะเนี่ย กับข้าวเนี่ยซอเก็บไปทานเองเถอะค่ะพอดีว่าเราสองคนเนี่ยกินกันเรียบร้อยแล้ว
อ่ะขึ้นรถได้แล้ว
พี่บอสงั้นเดี๋ยวเราแวะไปส่งนัตตี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ
อ๋อได้สิ
พี่บอสคะหนูขอนั่งด้านหน้าได้ไหมอะพอดีว่านั่งข้างหลังทีไรแล้วเมารถทุกทีเลยอะ ขอนั่งแทนที่ซอตักได้ไหมคะ
ตั๊ก พี่ว่าให้ นัตตี้นั่งหน้าแทนดีกว่าเนาะ เอ้ยอร่อย
เอานัตตี้น้ำหมดแล้วเหรอเดี๋ยวไปเอาให้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกินแก้วให้บอสก็ได้ เออ โทษทีนะทุกคนพอดีว่าปกติฉันทำงานกับพี่บอสอะเราก็เลยสนิทกันก็เลยกินน้ำแก้วเดียวกันบ่อยๆอะ ซาวตาคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ในความรักอ่ะมันไม่ได้แบ่งหรอกว่าใครมาก่อนหรือมาหลังแต่ในเมื่อพี่เจอคนที่ดีแล้วอ่ะคนที่ดีมากกว่าก็ปล่อยเขาไปเถอะ ตั๊กไม่จี้ถามอะไรผมอีกเลยยิ่งทำให้ผมรู้สึกกังวล
คือผมชอบคุณจริงๆนะครับ
คุณพูดอะไรเนี่ย ฉันแต่งงานแล้วนะ
ในความรักอ่ะมันไม่มีแบ่งสักหน่อยว่าใครมาก่อนมาหลังอ่ะ
ฉันเจอคนที่ดีที่เหมาะสมกับฉันแล้ว คนดีอย่างนายก็ควรเจอคนอื่นที่ดีกว่าฉันนะ
คุณมั่นใจเหรอครับว่าแฟนของคุณก็คิดแบบเดียวกันกับคุณ
ฉันมั่นใจว่าพี่บอสเขารักฉันมาก
ทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ย แล้วใครให้เอาเสื้อสูทผมไปใส่ฮะ ว่างมากใช่ปะว่างมากก็ไปดูงานตัวเองนู่นจะได้ไม่ผิดพลาดอีกอะ ไปสิ ไหนดูสิที่รักทำอะไรให้พี่กินบ้างเนี่ย
ทำมาเยอะเลยค่ะ
อู้ มีชมพู่ด้วยเหรอรู้ได้ไงว่าพี่หิวเนี่ยงั้นพี่กินเลยนะ
ค่ะ
ตั๊ก พี่ว่าให้ นัตตี้นั่งหน้าแทนดีกว่าเนาะ อ่ะพี่จัดให้นั่งข้างคนขับโอเคเนาะ พี่ครับ ฝากไปส่งหน่อยนะครับ
ผม
ไปที่รักกลับบ้านกันดีกว่าพี่อยากนอนก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ โทษทีนะทุกคนพอดีว่าปกติฉันทำงานกับพี่บอสอะเราก็เลยสนิทกันก็เลยกินน้ำแก้วเดียวกันบ่อยๆอะ
จะกินมากใช่ไหม งั้นนัตตี้ก็เอาไปกินเลย เดี๋ยวผมกินกับตั๊กก็ได้ ตั๊กไม่ว่าก็ใช่ว่าผมจะโอเคนะ แล้วทุกคนผมมีเรื่องจะบอกอ่ะ คือหลังจากเสร็จโปรเจกต์เนี้ย ผมว่าจะลาออก พอดีจะย้ายไปอยู่บริษัทกับตั๊กอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ โหเสียดายเลย
คนเนี้ยเป็นพนักงานใหม่ในบริษัทหนู เอ้า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ แหม ที่ของตัวเองเนี่ยหนักกว่านี้ตั้งเยอะ เมื่อวานก็ให้ผู้หญิงมาส่งถึงหน้าบ้านเนี่ย
อะไรนะ เมื่อวานพี่ให้ผู้หญิงมาส่งเหรอ
อืม
พี่จำได้ว่ากินเลี้ยงเสร็จพี่เป็นคนให้ไฟมาส่งพี่นะ ไอ้ไฟ เมื่อวานมึงไม่ได้มาส่งกูที่บ้านเหรอ
กูไปส่งนั่นแหละ แต่พอถึงหน้าหมู่บ้านอ่ะนัตตี้บอกว่านัตตี้จะอาสาไปส่งเอง กูก็เลยโอเคอ่ะ
ทำไมมึงทิ้งกูแบบนี้วะ ดีนะที่ตาเข้าใจกูอ่ะไม่งั้นกูซวยแน่เลย โว้ย คือไอ้ พี่ขอโทษนะพี่สัญญาเลยว่าต่อไปเนี้ยพี่จะไม่ดื่มให้เมาแบบนี้พี่จะดูแลตัวเองไม่ให้ผู้หญิงมาส่งที่บ้านแน่นอน นะครับ
ให้มันจริงเหอะ
จริงสิ มากกว่าความรัก
ครั้งแรกที่พบเจอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่รอยยิ้มที่ส่งมา
คือการรักษาให้อยู่นานๆ
ก็